สวัสดีค่ะ มื้อนี้บ้านไร่รักษ์ดินสิพาพี่น้องเข้ามาหาหน่อไม้เด้อจ้า จ้า ไปเบิ่งกันว่าหน่อไม้เป็นจั่งใดเด้อจ้า พี่น้อง พ้อแล้ว น้องสับ โอ้ย เดี๋ยวสิออกมาให้เบิ่ง พี่
หน่อใหญ่พุ้น โอ้ ขาวจูนพูน
งามจังเลย
งาม เสียมบ่นี่ ได้แล้ว หน่อใหญ่ๆ
นี่จ้ะพี่น้อง หน่อหนึ่ง หามฮวก
หามฮวก
หน่อใหญ่ โอ้ หน่อหนึ่ง สับเอา
พ้อแล้ว
จ้า โอ้ย สีชมพูอองตองเลยจ้ะ ข้างล่างเป็นสีขาว
ขาว
ได้แล้ว พู้นน่ะ พู้นน่ะ โอ้ย งามแฮง อุ้ย วาง วาง วางไว้ อุ้ย อีกหน่อหนึ่งค่ะพี่น้อง
แฝด แฝด
อุ้ย คือขาวงามแท้หน่อย
งาม
สับมา ชึบ อุ้ย
เสียม
หน่อนางดิน เพิ่นหน่อนางดินแม่นบ่จังซี่ จ้ะ มันอยู่ใต้ดินเลยจ้ะ พุ้นน่ะ นี่ขาวจูนพูน พุ้นน่ะ แฝด อุ้ย งามแฮง งามแฮง ไป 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 ไปต่อ ไปต่อ หน่อหนึ่ง สับหน่อย
เดี๋ยวเดียวจบ
ไป งาม งาม ไป เอา ป๊าด หน่อนางดินพุ้นน่ะ จูนพูนจูนพีนอยู่พี่น้อง เอา
สับบ่บัด เอาก่อน สิได้รู้ว่าเพิ่นอยู่ทางใด เทื่อเดียวจบ
อุ้ย งามแฮง สะออนจ้ะ
หน่อ
หน่อหนึ่ง
โอ้ ดินแข็งๆ เกิดเองเนี่ย
ฝนหัวตะตกเนาะ ฝนหัวตะตก โอ้โหย
ต้ม
ตาเต่า ตาเต่า โอ้ย ขาวจูนพูนจูนพีน
ต้มแซ่บเลย สามหน่อ
ก่อนี่สามหน่อ เอาไปบัดนี้ต่อ
นี่ มันเป็น
พู้นอยู่ไกลๆ เฮาก็เขี่ยเอา น้อยๆ แน่ๆ ก็ได้ตื่มกันเด้อค่ะ โอ้ย หน่อนางดิน
แต่ว่าเพิ่นแล้ง
แล้งเนาะ หน่อไม้แล้ง
เพิ่นว่าแต่สิเจอคน สัตว์ไว้ขนาดนี้นะ เฮาก็ลอกออก เฮาก็ได้เครื่อง
หน่อหนึ่ง
ตับเต่า
หน่อไม้ตับเต่าหนึ่ง ตั้งท่าเฮาอยู่พี้ งาม
งามเด้อนี่
หน่อหนึ่ง ตั้งโคโมเลย
หน่อนั่ง
หน่อซางงามเนาะ อ่อนๆ ได้เลยจ้ะนี่
มันบาง ของเขาซาง
สองหน่อนี่ ตับเต่า
สับรู้จังหวะมันก็บ่ใหญ่
เอา สองหน่อ สับ
สับจังซี่นะ ตับเต่ากำแท่ง
กำแท่ง หน่อนี้ หน่อนี้คือสูงใหญ่แท้ หน่อไม้มันแล้งแน่จักหน่อย ว่าฝนก็มาก็ตก นี่จ้ะ กอนี่ สี่หน่อ ห้าหน่อกับหน่อตั้งเลยจ้ะ นี่ ได้จ้ะ ได้เคิ่งถุงพายแล้ว ใส่จักหน่อย เอาจ้ะ เป็นไง โอ้ อุ้ย งาม
มันรู้จังหวะมัน มันก็บ่ใหญ่ สับหน่อไม้
เป็นไง อู้ สองหน่อแล้ว สองหน่อแล้วพี่น้อง พู้นอีกหน่อหนึ่ง เอา หน่อนางดินทั้งนั้นเลย โอ้ สะออน สามหน่อ พู้นหน่อบักใหญ่
ติดอันนี้มัน ติดโตมัน
ปั๊วติ จ้ะ สี่หน่อ อุ้ย งามแท้หน่อย
งามแท้เลย
ไป
ต้มก็แซ่บ
เอา จับเอา
เลือดเจ้าของตัว ตาแดงไม่สั่นมั้งน่ะ <laughs> นั่งข้างตา เอากำแท่งไป
โอ้ หน่อใหญ่ หน่อใหญ่ มา อึ๊บ พี้จ้ะ ไปบัดนี้ หาต่อ หน่อนางดิน
ตับเต่า
สองหน่อพี่น้อง กอนี้
หน่อใหญ่
ขาดยาก หน่อใหญ่ อุ้ย
ฟังเสียง
พุ้นน่ะ มีนี่ ผัวโลด พุ้นน่ะพี่น้อง ขาวๆ งามๆ อู้ นี่หน่อหนึ่ง โอ้
โอ้ สิเหรอ
ไม้สิทางตา
ไม้สิทางตากันเด้อ บ่แม่น ถูกจังหวะ
ฟังเสียง ชั่ว หน่อไม้ออกจากกอ โอ้ย หน่อขาวๆ สองหน่อ ไปบัดนี้เฮา พี่น้อง สองหน่อ
เพิ่นบ่รู้จักจังหวะมันหลง หลงเนี่ย
เอา จับเอา
สามหน่อ
สามติ นางดินพร้อมน้อยๆ อุ้ย
สี่หน่อเขาสุก ว่าแต่เขาสุก
เอาเห็น พุ้นน่ะ อุ้ย พี่น้อง ต้มหวานต้มแซ่บ พี่หน่อพี่ นี่ นี่ คือใหญ่คักแท้ หน่อซางเลยจ้ะพี่น้อง ต้มมาเผามานี่แดงจึ่งขึ่ง
หน่อไม้เขาบ่ซางบ่ค่อยแดงหรอก
แดงบ่
หน่อ มันบ่แม่นหน่อไม้เขาใหญ่
อุ้ย หน่อใหญ่คัก อุ้ย สะออน ไป สามหน่อก่อนนี่ ไปต่อค่ะ
สามหน่อ
ไป ใกล้สิเต็มยามแล้วบัดนี้ ไป ตั้งโคโมถ่าอีกแล้ว เอาครับ
สามจังหวะ
ชั่ว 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 อันตัวนะพี่น้องว่าแม่นหยังนี่ ถ้าเบิ่งเด้อ เขาสิเคลียร์ออกให้เบิ่งว่ามันเป็นอีหยัง นั่น เบิ่งดูพุ้นน่ะ อุ้ย งาม ขาวจูนพูน
แต่อยู่ในกล่องมันก็ใหญ่เด้อ มันขยายเนาะ
พู้นน่ะ เห็นดำๆ ว่าแม่นอีหยังเด้ หน่อไม้เด้นี่ พี่น่ะพี่น้อง อีกหน่อหนึ่ง ตั้งดำจึกกึกอยู่พุ้น หน่อไม้เด้นี่จ้ะ เอา สับเอา อื้อ หน่อใหญ่
นั่นน่ะ ถืกฝนแล้วมันจั่ว หมูมาสับก็พออีตังมิ่ง มิ่ง มันสู่เสียม โอ้โห กำแพง
มันอันนี้เนาะ มันบ่ถืกฝน
จังหวะมัน
ไป ได้เติมกัน ขอละหน่อสองหน่อ
เด้ ได้แต่หน่อใหญ่
เอาหน่อใหญ่กัน
สับในระหว่างนั้นน่ะ เออ
เออ ได้อยู่ดอก
มันก็แค่เดียว ยังผู้ชายพร้อม
น่า
กำแพง
ได้แล้วหน่อหนึ่ง ไปบัดนี้ อีกหน่อหนึ่ง สับเอา อ๊อบ
อ๋อ หนูก็เห็นเนี่ยน่ะ
เออ ปลายมันแหลมๆ เนาะ เบิ่งอันกกมันพุ้นน่ะ บักอย่างใหญ่เลย ขึ้นบ่
ไม่ดันนี่
อุ้ย ออบ ออบอันก้นเลิก แห่งหน่อใหญ่ แต่ว่ามันอ่อนเนาะ ทำไม
ยัง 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 มาเนี่ย
อยู่ด้านนี้
เอา
มานี่ มานี่
หน่อยดู <laughs> ออบเอาบ่ออก เอาหน่อยดู หน่อยมันบ่เอาเลิกเด้
ก็เอาซ้ำนี่แหละเนาะ
เออ มันจังบ่แก่ นี่เด้หน่อหนึ่งหน่อยไปได้บ่นี่
บ่ได้ กำแพง
อ๋อ เอาสั่นได้หน่อหนึ่ง เอา ไปบัดนี้พี่น้อง
ห้อยเจ้าของอันนี้เฮ้ย
กลับบ้าน
บ่แม่น
นี่เด้อจ้า มาฮอดบ้านแล้วจ้า เบิ่งหน่อไม้เฮาไปสับมา โอ้ย มีแต่หน่องามๆ พุ้นน่ะ พี่น้องสิเรียงให้เบิ่งเด้อ งามๆ ไป มีไปตั้งแต่หน่อเหี่ยว หน่อตั้ง หน่อนางดินเลยจ้ะ พุ้นน่ะ สะออนหลาย เฮ็ดหน่อไม้ส้มทั้งหมดเลยแม่นบ่นี่หน่อย นี่จ้ะ เป็นหน่อไม้ไปหามา
หน่อไม้แล้ง
หน่อไม้แล้งฝน หัวก็ได้ฝนเทื่อเดียว สองเทื่อ
แม่น
นี่ อู้ งาม เฮ็ดหน่อไม้ส้มนะจ๊ะ นี่ อันนี้จะไปต้มนะจ๊ะ หน่อนางดิน แต่ว่าอันซุมมื้อนี้จะเอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้ม น้องเฮ็ดหน่อไม้ส้มขายนำเด้อจ้ะ เออ มื้อนี้กะลาพี่น้องไปก่อนเด้อ เดี๋ยวมื้ออื่น มื้อหน้า มื้อใหม่ก็สิพาพี่น้องไปเข้าป่าหาหน่อไม้กันอีกเด้อจ้า จ้า มื้อนี้สวัสดีจ้า น้อย
จ้า
มื้อนี้สวัสดีจ้า